คือวันนี้เราเปลี่ยนที่ทำงาน พวกสาวๆทำงานที่ไหนออฟฟิศทำที่บ้านอะไรกันใช่ไหมแต่ที่ทำงานของเราส่วนใหญ่จะเป็นคาเฟ่
ถูกต้องนี้เราอยู่ที่กิ่งการคาเฟ่นะคะ
ใช่
เป็นคาเฟ่เล็กๆ น่ารัก มีออร์แกนิก มีเป็ดอุ้มไม่น่าเชื่อ
ใช่
คาเฟ่อะไรมีเป็ดด้วยดูชุดทำงานเรา
เชื่อไหม
ดูชุดทำงาน
ใช่
ดูชุดทำงานคุณ นี่ดูชุดทำงานเก๋ <laughs> เป็นไง
ใช่
ชุดทำงานเก๋นี่มันสุดๆเลยนะคะ
เอาอวดหุ่นนางหน่อยนางชุดนี้นางหุ่นดี
นี่นี่นี่ หุ่นดีมากเลยอะรู้สึกดีมากวันนี้นะคะ
อันนี้ดูนี่ชุดคนใช้เนี่ย ชุดคนใช้กางเกงยีนเสื้อยืดตัวนะคะแต่ร่องมีค่ะร่องมีอ่ะเตรียมใส่กี่เพ้าค่ะใครปล่อยหุ่นแตกตั้งแต่ปีใหม่เราไม่กลับยานแม่ตามใจเลยนะแต่ซินดี้ไม่รอแล้วซินดี้ปั้นหุ่นใส่กี่เพ้าตรุษจีนละ
เตรียมใส่กี่เพ้า ใช่นะคะ ใครอยากมีหุ่นแซ่บๆปังๆนะคะ
ใช่
ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะลองทักมาเนาะลองทักมาแล้วจะรู้ว่าแบบเฮ้ยจริงๆอะดูดิเรามาคาเฟ่บ่อยมากอาทิตย์ที่แล้วเราก็ไปทั้ง
ใช่ มันไม่ได้ยาก
2-3 คาเฟ่ถ้าใครติดตามนะบอกว่าใครยังไม่กลับยานแม่นะคะ
ใช่
ตอนนี้นะคะ ยานเนี่ยเปิดรอรับนานแล้วนะ ช่วยรีบๆทักโค้ชมาด่วนๆเลยนะคะ
ใช่
เพราะว่าตอนนี้มีโปรเยอะมากพี่ซีนเก๋จะบอกว่าคนเข้าโปรแกรมทุกวัน เพราะว่าคนเหมือนดูแลสุขภาพอ่ะ
อืม
โปรตาช่างนะ499อ่ะขายดีมากถ้าตอนนี้นะคะ ใครสนใจเข้าโปรแกรมนะ มีทั้งโปร499 โปรลดบวมนะคะโปรลดบวมนี่ดีมาก
อืม 499เนี่ยได้ตาชั่งราคามันก็499อยู่แล้วแต่คุณมาฟังโค้ชสอนโภชนาการแล้วคุณก็มาออกกำลังกายตามวิดีโอเรา ดีกว่าที่คุณไม่มีทิศทางในการออกไม่เป็นกินไม่เป็น
ได้ตารางอาหารตารางออกกำลังกายด้วยนะคะ
ใช่
คือคุ้มมากโดยปกติเราซื้อตาช่างอ่ะก็หลายร้อยแล้ว แต่อันนี้มีโค้ชดูแลด้วย 14 วันนะคะ
คุณซื้อตาชั่งในห้างคุณมีแบบใครมาสอนโภชนาการสอนออกกำลังกายไหมไม่มี
ไม่มี คนขายขายแล้วก็จบ
ใช่